คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์คดีป่วยทิพย์ชั้น 14 บานเป็นกระด้งตามที่คณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่มีมติเอกฉันท์ให้รับเรื่องคดีป่วยทิพย์ชั้น 14 โดยให้คณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่เป็นกรรมการไต่สวนและประธานอนุกรรมการไต่สวนเดิมคือนายเอกวิทย์ ตัวแทนจากศาลฎีกาเป็นเจ้าของสำนวนตามระเบียบและไม่ยอมถอนตัวจากเจ้าของสำนวนตามที่มีอีโม่งวิ่งเต้นล็อบบี้ให้มีการถอนตัวเพื่อจะล้มคดีนี้ขณะนี้มีหลักฐานเพิ่มเติมและมีผู้ร้องเรียนเพิ่มเติมว่ามีนักการเมืองระดับสูงได้ร่วมในการกระทำความผิดด้วยและมีบรรทัดฐานการไต่สวนของปปช.ว่านักโทษเทวดามีส่วนสนับสนุนการกระทำความผิดดังนั้นคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่จึงมีอำนาจทำการไต่สวนกล่าวหาผู้เกี่ยวข้องทุกคนตามมติมีข่าวว่าเรื่องนี้จะสามารถสรุปสำนวนเสนอปปช.ชุดใหญ่ชี้มูลความผิดได้ในเดือนมกราคม 68 และในเมื่อมีนักการเมืองร่วมกระทำความผิดก็ต้องฟ้องคดีต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่อไป ขณะนี้ยังมีข่าวว่าอีโม่ง ยังวิ่งเต้นล็อบบี้เพื่อล้มคดีนี้แต่ถ้ายังมีการแทรกแซงกดดันกันต่อไปก็อาจมีกรรมการปปช.บางคนแจ้งความดำเนินคดีกับอีโม่งรายนี้ต่อไป
ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าปปช.มาเป็น องค์คณะไต่สวนเนี่ยผมก็หวังว่าเรื่องนี้มันจะ มีคำตอบให้กับสังคมโดยเร็วนะครับ คือผมคิดว่า มาถึงวันนี้เนี่ยนะครับ ทั้งอากัปกิริยา หลายๆอย่างนะครับการให้ความร่วมมือของหน่วยงานรัฐหลายๆอย่าง ผมคิดว่ามันค่อนข้างชัดเจนว่า เรื่องของกรณีชั้น 14 เนี่ยนะครับมันเป็นกรณีที่ไม่ปกติแน่ๆเอาว่าพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยติดตามการเมืองนะครับทำข่าวการเมืองมานะครับเรื่องที่เข้าสู่การพิจารณาของกรรมาธิการนะครับเราจะเห็นเลยว่าถ้าเรื่องไหนที่มันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันภายในที่ มีในส่วนราชการเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเขาก็จะให้ความร่วมมือ แต่ทำไมเรื่องในทำนองนี้นะครับเราก็จะพบว่าเอกสารข้อเท็จจริงข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยมันมีความยากเย็นแสนเข็ญดังนั้นเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าเรื่องนี้มันมีบางอย่าง ที่ถูกปิดซ่อนจริงๆจะบอกว่าบางอย่างถูกปิดซ่อนเนี่ยวันนี้สังคมก็คงอาจจะเดาไปได้ต่างๆนานารู้กันอยู่แล้วว่ามันประมาณไหนอย่างไรนะครับแต่ว่า สุดท้ายเนี่ยนะครับสิ่งที่มันยังขาดอยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือว่าการที่จะ เอาความจริงทั้งหมดมาเปิดเผยนะครับการที่จะระบุนะครับว่าใครเกี่ยวข้องอย่างไรมีความผิดตรงไหนนะครับ สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ยัง อาจจะยังไม่ปรากฏออกมาอย่างชัดเจนมากนักนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าปปช.ซึ่งจริงๆต้องยอมรับว่าปปช.เนี่ยเขามีอำนาจมากกว่ากรรมาธิการอะไรต่างๆเนี่ยเยอะนะครับ มันก็ถ้าเกิดสมมติมีความชัดเจนตรงนี้นะครับผมก็คิดว่ามันก็คงจะสร้างความกระจ่างได้นะครับทางผมเองเนี่ยก็ในฐานะที่ติดตามเรื่องนี้นะครับก็ รอดูนะครับว่าจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้อย่างไรนะครับแต่ว่ายืนยันว่า บรรดาข้าราชการทั้งหลายนะครับที่เป็นข้าราชการน้ำดีนะครับผมคิดว่า เราต้อง ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานะครับใครก็ตามที่มีข้อมูลข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับสามารถที่จะส่งข้อมูลมาที่ผมได้นะครับทางเราเนี่ยก็ยินดีที่จะทำหน้าที่ต่อไปแล้วข้อมูลตรงไหนที่มันเป็นประโยชน์นะครับต่อการทำหน้าที่ของปปช.ทางผมก็ยินดีนะครับที่จะมอบข้อมูลเหล่านี้นะครับให้กับทางปปช.ต่อไปมันมีตั้งหลายเรื่องนะครับที่เราเคยส่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับปปช.เนี่ยเราก็จะทำหน้าที่แบบนั้นเนี่ยต่อไปเรื่อยๆ
การรับลูกในช่วงนี้มันมีนัยยะอะไรไหมครับพี่นนท์
หมายถึงการรับอะไรนะฮะ
การรับลูกคดีในช่วงนี้มันมีนัยยะใช่ครับ
หมายถึงของปปช. ใช่ไหมฮะ มันมีนัยยะอะไรไหม คือต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องกรณีคุณทักษิณนะครับมันก็มี คนร้องเรียนนะครับมีข้อวิพากษ์วิจารณ์ มีการเปิดเผยข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่านเสรีใช่ไหมครับที่ ได้พูด ในกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าได้มีการไปพบทางคุณทักษิณนะครับ แล้วก็ข้อมูลทางการแพทย์ต่างๆเนี่ยนะครับมันก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ การให้ความร่วมมือของหน่วยงานราชการนะครับที่มันดูมีพิรุธ สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมเชื่อว่ามันก็คงต้องทำให้หน่วยงานที่มีอำนาจในการตรวจสอบเนี่ยก็จำเป็นต้องทำอะไรเพราะถ้าเกิดว่าเรื่องคุณทักษิณนะครับสุดท้ายมันไม่มีความกระจ่างอะไรเลยมันดำมืดอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ หน่วยงานที่จะถูกตั้งคำถามมันก็จะเป็นหน่วยงานตรวจสอบเสียเองนะครับ
มีข้อกังวลถึงเรื่องกรอบระยะเวลาในการไต่สวนของปปช.ไหมคะเพราะว่าอย่างคดีหนึ่งมันก็ต้องใช้เวลาในการไต่สวนหลายปีแล้วสามารถขยายกรอบระยะเวลาเพิ่มได้อีก
คือจริงๆต้องยอมรับคือผมเองเป็นคนที่ได้มีการร้องนะครับไปยังปปช.หลายเรื่องแล้วหลายเรื่องที่ผมร้องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อภิปรายในสภาด้วยซ้ำผมทราบดีว่าการ ดำเนินการของปปช.เนี่ยค่อนข้างใช้เวลานะครับมากๆนะครับแต่ว่าอาจจะต้องโน้ตไว้ว่าถ้าเป็นเรื่องไหนเกี่ยวกับพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเนี่ยอาจจะเร็วนิดนึงนะครับอันนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง แต่ว่าในส่วนของเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่าภายใต้กรอบอำนาจหน้าที่ที่ปปช.มีเนี่ยนะครับ ใช้เวลามีความเป็นไปได้ว่าจะใช้เวลา แต่ว่าเมื่อปปช.ลงมาเป็นองค์คณะแบบนี้นะครับก็คงต้องติดตามดูว่ากรอบระยะเวลาที่ปปช.ใช้เนี่ยนะครับจะมากเท่าเดิมหรือไม่ ถ้าเกิดว่ามากเท่าเดิมก็คงต้องไปดูว่ามันมีเหตุผลอะไรคือจริงๆเนี่ย นะครับไอ้เรื่องกรอบเวลาเนี่ยมันเป็นกรอบระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดเอาไว้คือต้องเข้าใจว่าปปช.ก็คงจะมีภารกิจเยอะมีงานเยอะมีเรื่องร้องเรียนเยอะ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยถ้าเรื่องนี้มันกระจ่างแล้วมันไม่มีความจำเป็นต้องใช้เวลาเต็มแม็กซ์นะครับมันก็น่าจะสามารถที่จะดำเนินการไปได้จริงๆเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องนี้ มัน ถ้าจะบอกไปมันก็ไม่น่าจะยากมากนักนะครับถ้าเอาหลักฐานมาทั้งหมดเนี่ยผมว่าใช้เวลาวินิจฉัยไม่ได้ยาวเลยนะครับมันก็สำคัญก็คือตั้งแต่หนึ่งเลยนะครับคุณทักษิณป่วยจริงไหม นะครับไอ้ที่ไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับ เอาว่าไปถูกส่งไปเนี่ยที่โรงพยาบาลเนี่ยส่งไปโดยชอบด้วยกฎหมายไหม แล้วอยู่โรงพยาบาลเนี่ยจนครบ180วันเนี่ยแต่ไอ้การครบตรงเนี้ย มันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่านะครับมันมีเหตุอะไรไหมนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเอาเอกสารทางการแพทย์มาดูเนี่ยเหตุนั้นเนี่ยมันสมควรที่จะต้องอยู่ยาวไหมแล้วเมื่ออยู่จนครบนะครับได้รับการพักโทษนะครับ ไอการประเมินต่างๆนะครับที่ได้คะแนน เท่าไหร่อ่ะ11คะแนนเนี่ยนะครับไอเรื่องเกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยนะครับ มันเป็นการประเมินตามนั้นไหมนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีความชัดเจนในตัวเอกสารของมันอยู่แล้ว
ตัวคดีปปชเนี่ยครับมันจะกลายเป็นชนะติดหลังหรือเป็นไพ่ที่เอาไว้สำหรับ ถือไพ่สำหรับผู้มีอำนาจ กับคุณทักษิณ
คือ ไอ้เรื่องไพ่เรื่องอะไรพวกนี้นะครับผม ก็เริ่มไม่ค่อยแน่ใจตอนนี้ใครมีอำนาจบ้างเนาะ คือก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล นะครับแล้วก็ มีโอกาสหลายอย่างในการที่จะ ทำหน้าที่ในฐานะทั้งฝ่ายนิติบัญญัติและบริหารประเทศนะครับ แน่นอนว่าเรื่อง ความไม่สง่างามนะครับของกรณีคุณทักษิณเนี่ย มันก็ทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาล คือคุณลองคิดดูว่าในการเป็นรัฐบาลมันต้องมีเครดิตทางการเมือง แต่เมื่อคุณมาเจอเรื่องคุณทักษิณนะครับทั้งคุณทักษิณแย่งคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกนะครับทั้งคุณทักษิณ แสดงบทบาทความเป็นนายกรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยนะครับจนราวกับว่าแล้วคุณอุ๊งอิ๊งเป็นอะไรเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเมื่อผนวกรวมกันกับกรณีเรื่องชั้น 14 เนี่ย เครดิตของรัฐบาลเนี่ยมันหายไปเยอะ แล้วมันทำให้รัฐบาลนะครับที่จะผลักดันในวาระต่างๆเนี่ยมันซึ่งมันต้องอาศัยความน่าเชื่อถือนะครับมันก็ยิ่ง แย่ลงตามลำดับยังไม่นับว่ามันมีนโยบายหลายอย่างที่รัฐบาลอาจจะไม่สามารถที่จะ ทำให้เกิดตามที่สัญญาเอาไว้กับประชาชนได้เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็ยิ่งทำลายเครดิตของรัฐบาลไปด้วยเนี่ยผมคิดว่า ต้องยอมรับว่าวิกฤตทางการเมืองถ้าจะมีเกิดขึ้นต่อไปในคราวนี้เอาล่ะมันอาจจะมีองค์ประกอบอื่น แต่ไม่น้อยละนะครับก็ก่อด้วย นะครับพรรคเพื่อไทยเองนะครับ
ขอถามเรื่องอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องสี่ชาวประมงเมียนมาครับเมื่อวานนี้ก็ศาลมีคำพิพากษาออกมาเบื้องต้นแล้วแล้วก็เหมือน จะปล่อยตัวในหลังปีใหม่เนี่ยครับพี่ลมในนะฮะประธานกรรมาธิการมั่นคงมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
คือจริงๆเรื่องนี้น่าเศร้านะครับน่าเศร้าแล้วเป็นเรื่องที่ผมมีความรู้สึกว่า
ท่าที
ครอบครัวของคนที่รออยู่เนี่ยเขาก็คงจะตั้งคำถามนะครับว่าสุดท้ายรัฐบาลทำอะไร ในเรื่องนี้ ซึ่ง จากข้อมูลที่เราคุยเนี่ยนะครับในการ ทำหน้าที่ของกรรมาธิการความมั่นคงเมื่อล่าสุดนะครับเราก็รับทราบว่าก็มีหน่วยงานราชการก็ไปเยี่ยมไปอะไรนะครับ ไอ้เรื่องนั้นเนี่ยเราไม่ได้ติดใจ แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะได้ความชัดเจนก็คือว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับคนไทยนะครับเหล่านี้เนี่ยเขาจะได้กลับประเทศไทยเนี่ยเมื่อไหร่ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้รับข้อมูลตรงนี้นะครับเรายังไม่ได้รับข้อมูลแม้แต่วิธีการ ที่จะมีการพูดคุยเจรจาแล้วหาทางออกเราก็ยังไม่ได้รับข้อมูลตรงนี้นะครับซึ่งแน่นอนสุดท้ายมันไม่รู้ว่าความชัดเจนตรงนี้ที่บอกว่าหลังปีใหม่เนี่ยมันคือเมื่อไหร่นะครับ ถัดมาก็คือผมคิดว่าสิ่งที่เรายังไม่เห็นก็คือ การใช้ความรุนแรงของทางกองทัพเรือเมียนมาเนี่ยนะครับต่อเรือประมงที่มันอาจจะรุนแรงมากๆขนาดนี้ นะครับผมว่ามันเกินกว่าความเหมาะสมความจำเป็นไปมากเนี่ย เราตกลงเราจะไม่มีท่าทีอะไรเลยใช่ไหม ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ พี่น้องคนไทยนะครับเราอยากเห็นฮะ คือผมไม่ได้หมายความว่าวันพรุ่งนี้นะครับเราจะต้องส่งกองทัพไปยิงเขาคืนหรือไม่ใช่ แต่ว่ามันมีท่าทีหลายๆท่าทีนะครับที่มันยกระดับให้เห็นว่าทางไทยไม่พอใจนะผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้ท่าทีที่เราแสดงออกอย่างเป็นทางการมากที่สุดเนี่ยนะครับคือการบอกว่า เราเชิญทูตแล้วก็อ่านเป็นเมโมให้เขาฟังนะครับซึ่งระดับของมันคือ concern คือแสดงความกังวล มันน้อยมากนะครับมันควรจะแสดงท่าทีที่มากกว่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประท้วงนะครับที่ผมคิดว่ามันอาจจะต้องมีการแสดงท่าทีออกมาเราก็ไม่ได้เห็นจากรัฐบาลดังนั้นเนี่ยวันนี้รัฐบาลของเราเนี่ยนะครับได้ส่งสัญญาณ นะครับที่ชัดเจนมากๆว่ารัฐบาลนี้อ่อนแอนะครับแล้ว ไม่สามารถสร้างความรู้สึกให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับได้รับรู้รับทราบว่าเขาเนี่ยจะปลอดภัย คือ น่านน้ำเนี่ยมันไม่มีหลักบทมันไม่มีเส้นที่ชัดเจนนะครับบางทีมันเป็น พื้นที่ที่ยังเจรจายังเคลียร์กันไม่ลงตัวปลาเนี่ยมันวิ่งมันไม่ได้สนใจนะครับว่ามันจะอยู่ในเขตประเทศไหนเรือประมงเนี่ยเขาก็พยายามที่จะไปจับปลาดังนั้นโอกาสที่มันจะมี ไปอยู่ในจุดที่มันทับซ้อนเนี่ยมันมีนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็ต้องทำให้ทางรัฐบาลเนี่ยก็ต้องทำให้มันเกิดความรู้สึกปลอดภัยกับประชาชนในการที่จะทำมาหากินต่อไป นะครับสิ่งเหล่านี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่คงเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับต่อรัฐบาลต่อไปว่าตกลงรัฐบาลเนี่ยจะเอายังไงตกลงคนไทย4คนนี่คุณทำได้แค่นี้ใช่ไหมนะครับ
แต่ว่าเขาก็ชี้แจงว่ามันเป็นวิธีการทางการทูตที่ปกติ
คือวิธีการทางการทูตมีหลายวิธี วิธีการทางการทูตไม่จำเป็นต้องทำแค่นี้นะครับผมคิดว่าเราทำได้มากกว่านี้เราต้องทำให้คนไทยรู้สึกปลอดภัยกว่านี้ ความเสียหายใครรับผิดชอบนะครับคนที่ถูกยิงนะครับฉลับศีรษะใครรับผิดชอบนะครับการช่วยเหลือนะครับจะมีมาตรการยังไง1 2 3 4ผมคิดว่าเราต้องการความชัดเจนที่มากกว่านี้แน่นอนเชิญครับ
ประเด็นเนี้ยเหมือนกับว่าอยากให้ทาง
ขอดังนิดหนึ่งฮะ
อยากให้เมียนมาเนี่ยได้มีการตัดสินตามกระบวนการก่อนแล้วเสร็จแล้วก็อาจจะใช้วิธีการขออภัยโทษหรือว่าการส่งตัวหรือว่าการเปลี่ยนตัวนักโทษอะไร ไอ้ตรงนี้มัน
อืม
มองว่ามันเป็นวิธีการที่มันควร มันเป็นไปได้ในตอนนี้หรือมันจะมีวิธีการอื่นที่มันจะเป็นไปได้
คือต้องบอกว่าตั้งแต่ตัดสินให้มีความผิดเนี่ยผมคิดว่าการตัดสินให้ใครสักคนมีความผิดเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะ เราก็ต้องการความยุติธรรมถูกไหมฮะ แล้วถามว่าการต่อสู้คดีเนี่ยเราได้ยินได้ทราบแล้วหรือยังว่าการต่อสู้คดีเป็นการต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ เป็นการต่อสู้คดีที่อยู่บนพื้นฐานของกระบวนการยุติธรรมจริงๆ เราได้ให้ความช่วยเหลือทางด้านทนายความแค่ไหนสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่รู้เลยฮะ ตอนที่ผมถามหน่วยงานราชการถามกระทรวงต่างประเทศ กระทรวงต่างประเทศไม่ได้พูดถึงในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือทางทนายความทางคดีอะไรเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราไม่มีความชัดเจนอะไรในสิ่งเหล่านี้เลย นะครับและเมื่อมันไม่มีความชัดเจนเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังตั้งคำถามต่อรัฐบาลก็คือว่ารัฐบาลจะมอบความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่เขาทำมาหากินอย่างไร เขาทำมาหากินเขามีรายได้เขาเสียภาษีนะฮะ ตกลงเนี่ยรัฐบาลไม่ต้องทำอะไรเพื่อพี่น้องประชาชนเลยใช่ไหมนี่คือคำถามที่ประชาชนนะครับเขาอยากจะรู้